สวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้แห่งานเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้พาพ่อใหญ่นะครับ ขึ้นรถไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเชือกไหนขึ้นรถบ้างครับผม อ๋อนะครับพ่อใหญ่สีทับไทยนะครับ ขึ้นรถแล้วนะครับ สีทับไทยนะครับ อยู่บนรถนะครับ มองไม่ค่อยจะเห็นนะครับ ผม เพราะว่ากระบะสูงนะครับ ขึ้นรถแล้วนะครับผม สีทับไทยนะครับ ขึ้นรถแล้วนะครับ เตรียมตัวกลับบ้านนะ ครับควานไว้ก็กำลัง มัดพ่อใหญ่สีทับไทยไว้นะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ยังเหลือ ทองคำแล้วก็ขวัญเมืองนะครับยังไม่ขึ้นรถนะครับผม ผมให้กินอาหารรอก่อนนะครับผม พอกินอาหารก่อนครับ เพื่อว่าเดินทางไกลนะครับ ได้มีกำลังวังชานะครับ ผมให้กินอาหารรอไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อนครับเชือกในเครื่องมั่งนะครับผม ทางเล็กนะครับ ครับผม ก็เชือกพังอะไรเนาะตัวนี้เนาะ พังอะไรครับนี่ พังนิโคครับ พังนิโคก็ยังมาขึ้นรถนะครับผม ตอนนี้ก็ให้อาบน้ำแล้วครับเย็นสบายแล้วนะครับผม อันนี้ก็พลายแก้วกับ พังทองคูณขึ้นแล้วครับเสร็จรถขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตารถไวรอนะครับ ทางนู้นก็ พลายทองเงินนะครับผม แล้วก็ พลายชิมพลนะครับ ก็ขึ้นรถแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี เจ้าหน้าที่นะครับ ส่งเสบียงอาหารมาให้นะครับผม นะครับ เป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นอ้อยนะครับผม โอเล่ขึ้นแล้วนะครับ โอเล่ขึ้นแล้วนะครับผม ขึ้นหมดเกือบทุกเชือกแล้วนะครับเหลือ3 เชือกครับยังขึ้นไม่หมดนะครับผม ยังไม่ทันขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ควานช้างก็ขนเสบียงใส่รถไปครับ ให้ ช้างกิน ตามทางครับผม ว่าเดินทางอะไรนะครับ100 กว่ากิโลนะครับผม ครับอันนี้ก็กำลังเอาอาหารให้ช้างกินนะครับ โยนใส่รถ ไปให้ช้างกินนะครับผม ตอนนี้ก็ ทางนิโคก็กำลังจะขึ้นรถนะครับผม โอ้ มีการสำรวจก่อนนะครับผม ยังไม่ขึ้นนะครับ
สูงอยู่
ฮะ รออะไรครับ
ถ่ายรถสูงอยู่
ใครรถสูงเอาโต๊ะขึ้นบ่
จ้าตกผู้ขึ้น
อ๋อ ขึ้นอะไรสัน
คนสิถอยไม่อีกอยู่ให้ดากมาต่ำ
โอ้ตอนนี้ บอกว่าแม่บ้านควานว่าขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่า ท้ายสูงนะครับผม ต้องถอยหาที่ขึ้นใหม่ครับนู่น จะขึ้นตรงนี้นะครับผมเพราะว่า ตรงนี้สูงครับต้องถอยมาขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ก็ควานก็กำลังถอยรถมานะครับ นะครับก็ ทางก็นิสัยดีนะครับ แม่บ้านก็จับได้นะครับผม นี่ก็ควานกำลังถอยรถมานะครับ จะให้พังนิโคขึ้นนะครับผม ขึ้นได้ครับผม ตอนนี้ก็พังนิโคขึ้นนะครับ1 2 3โอ้โหเก่งมากเลยครับผม ขึ้นได้แล้วนะครับผมโอ้ ครับ เสร็จแล้วนะครับผมพังนิโคก็ขึ้นเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทางควานเล็กก็กำลังเอาอาหารขึ้นรถเหมือนกันนะครับผม ไปให้ควานเมืองกินนะครับผม นี่ครับในบ้านของเราเหมือนกันครับแล้วก็ ในบ้านของพลายทองคำก็กำลังเอาอาหารไว้ใส่ให้ช้างกินเหมือนกันนะครับผม ก็อิ่มกันเลยนะครับช้างวันนี้นะครับผมอาหารสมบูรณ์มากเลยนะครับ โอ้ช่วยกันทั้ง ครอบครัวนะครับผมควานเล็กครับผม ควานปันก็เหมือนกันนะครับ ส่วน สองเชือกครับก็ยืนกินรออยู่นู่นนะครับผมรอเอาขึ้นรถนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมเสบียงไว้ให้กินนะครับบนรถนะครับผม
มันยายเก๋นะจ๊ะ
นี่ก็มีบ้านควานเล็กครับ ทีนี้ทำงานหนักไม่ได้นะครับผม ครับใช้นิ้วมือสั่งอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับไม่ใช่ที่บ้านตะกลานะครับผม มาถึงบ้านของเราเองครับของแม่ยายครับเพราะว่าวันนี้ มา นอนกับลูกชายลูกสาวครับเพราะว่าไม่ได้มานอนกับลูกชายลูกสาวนานแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยพาพ่อใหญ่มาด้วยนะครับผม
ค่ะก็ถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้พาพ่อใหญ่มาเยี่ยม น้องคิมออมด้วยนะคะ
ครับคนสำคัญนะครับผมนี้ สำคัญมากเลยนะครับผม นานๆนะครับกว่าจะได้มานอนด้วยกันครับ
โอ้
ดูเธอที่ไหน
อุ้ยอุ้ยอะไรคะโอ้วันนี้นี่มาต้อนรับก่อนน้องคิมออมนะคะโอ้ย <laughs> รู้แล้ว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 รู้ค่ะดีใจนะคะ โอ้นี่น้องโอมนะคะ เดี๋ยวไปหาคนสำคัญนะคะ คนป่วยของเรานะคะ หายแล้วนะคะโอ้อยู่นู่นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาพ่อใหญ่มาเยี่ยมด้วยนะคะ
ค่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจโอ้ดีใจนะคะดูหน้านะคะดีใจมากโอ้ ก็ตอนนี้นะคะก็พาพ่อใหญ่นะคะมาถึงบ้าน อย่างปลอดภัยนะคะทุกอย่างนะคะ นี่ก็จะพาพ่อใหญ่มาพักกับ น้องคิมออมน้องโอมนะคะ เพราะว่าก่อนจะถึงบ้าน20หลังนะคะก็จะผ่านอำเภอสตึกก่อนนะคะก็จะแวะก่อน โอ้มาช่วยพ่อลูก เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่ลงจากรถนะคะ พ่อใหญ่อยากลงรถแรงแล้วนะคะอ้าว หมู หมูออกมาก่อน เห็นไม่ได้เลยนะคะดีใจนะคะ คิมอ้อมออกมาก่อนลูกให้พ่อใหญ่ลงรถก่อนมาทางนี้ลูก
บ๊ายบาย ไปเลยบ๊ายบาย ยาวไปครับยาว
ป้า เรียกป้าไม่ได้เรียกพ่อ
ยกมือไว้นะคะกลัวมือจะโดนอึของตัวเองนะคะพ่อใหญ่
ไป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  มา มา มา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 ทางนี้ทางนี้ มา ครับวันนี้นะครับผมก็ มานอนที่บ้านนะครับผม เป็นเพื่อนน้อง ออมกับพี่โอมครับวันนี้พ่อใหญ่ก็ได้ที่นอนใหม่ด้วยนะครับวันนี้นะครับผม
วันนี้พ่อใหญ่จะนอนที่บ้านนะคะ
ครับ
คิมออมพี่โอมพ่อใหญ่มาเยี่ยมทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่มาเยี่ยมนะคะวันนี้
พ่อใหญ่ก็สวัสดีเหมือนกันนะครับผม
พ่อใหญ่ก็รู้นะคะ สวัสดีน้องคิมออมเหมือนกันโอ
มีคำรามเหมือนกันนิดนึงครับผม
้
ดีใจครับเห็น น้องอูมกับพี่โอมนะครับผมก็ดีใจนะครับ
ดีใจเหมือนกันนะคะ
น้องกับพี่ออม
<laughs> พี่โอมถ้าเห็นคุณพ่อก็จะอารมณ์ดีตลอดนะคะ
ครับ
น้องโอมกับพี่ออม
ก็จะมีมุกหน่อยครับนิดนึงนะครับมุกนิดๆนะครับ ครับผม ครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ